สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถนัดสร้างบ้าน วันนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านกระเบื้องน้อยครับ ตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นบ้านโมเดิร์น สวยๆครับกระทัดรัด บรรยากาศครับ กลางทุ่งนา ล้อมรอบด้วยทุ่งนาครับ วันนี้เรามาดูงานฉาบ กันนะครับ ช่างเราเข้าแล้ว เมื่อยบอเมื่อยบอ
บ่มันบ่ได้ โลก
มันก็หนาวเลยล่ะ แต่ว่ามันหันพอดีเนาะ
ช่างกำลังฉาบนะครับ เสร็จแล้วครับห้องหนึ่ง
ครีนะเด้อ มาแล้ว เอาครีมันน่ะเอาขี่มันน่ะแต่งหน้า หมดแล้วค่ะขี่มันได้แต่งหน้า บ่เว้าถึงว่าอาสี มัวเฮามันก็อยู่นี่ปวดได้แล้ว
เจ๊
อันนี้ก็แล้ว ก็ได้แต่งหน้าอยู่
แนมแนม ฮะ เรื่องบ่แนมนะ
โอ้
<laughs>
ทางแต่ว่าแต่ว่า
เลยมาเลยจริงๆที่มา
ใส่แว่นดำโกแท้ ตามปูน ตามปูนใส่แว่นตาดำนะ <laughs> จานปูนเขาตามันนะ
เวลาเงยขึ้นเนาะหมุนมันส่งใส่ตา
งานฉาบเสร็จแล้วครับ เป็น หลังบ้านนะครับ ปูออกหลังบ้าน วิวสวยมากครับ ข้างก็ทุ่งนา หลังบ้านก็ทุ่งนา บรรยากาศ
โอ้โอ้โอ้ มือกับพ่อดี ในคนก็เยอะ
ด้วยบริษัทประหยัด โบนัสสิ้นปี
<laughs> งานฉาบก็ประมาณนี้ครับเหลือเยอะอยู่ ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับช่องถนัดสร้างบ้าน ขอบคุณมากครับ